ได้บ่ฮะ
ถึงแล้ว
ยังนี่แม่
สองหนึ่งแปด
โอ้ ใส่อันนี้บ่
เออ
งวด
เราบอกเจ้าเอา
งวดสิมาเนี่ยบ่นี่ฮะ
เจ้าเอาสองหนึ่งแปดเด้อเออเออโอ้
โอ้
บ่เลขแม่วะ
งวดสิมานี่บ่ฮะเอ้ายังบ่ทันมีหยังประดงประเดินแล้วบ่นี่ฮะ โอ้ถังขยะใหม่บ่ทุกคนดูสินี่หึ เบิ่งกันนะนี่บ่ ถังขยะใหม่บ่ฮะค่ามันอยู่ยี่สิบแปดปีเพื่อสิเนาะขยะบ่โดนมาร้อนทุกคน ไปบ้านเด้อ
หลายคนอยู่นะ
เผาไปร้อยแปดรอบแบบนี้แบบนี้
หลายคนแรกคือ
คือสิบ่ได้เผาวันนี้ติ เอา
อะไร เขาไปอันนั้น
โอ้
คนคนเรื่องใกล้กันสองเรื่อง อันนึงก็ได้
มีหยัง
ละอันคือเขาว่าเรื่องใกล้กันละ
เอออยู่ที่เขาจะคุยกันว่าจะเอาบอกผู้ใดท่าก่อนไปออกมาเออ
สองอัน คนเออ
ทำขยะบ่หลายกันได้เออมา
เขาคนเรื่องติดกันคือเรื่องแก้วน้อยแก้วใหญ่
ได้อะนะ อืมขยะบ่หลายกันเออ
แต่ว่ามันใกล้ปะแก้วแล้วก็เอาจิ้มของเรา
เออขยะบ่หลายเอา
อันนี้ ปะแก้วเราก็
ใช้กันได้ขึ้นมาอันนี้เด้เอาอยู่บ่นี่มันดอกเบิดแล้วบ่ ที่ไปใช้ปีปีหน้าอยู่บ่เอาไว้ไหม
เอา อืม ไม่ใช่ปีหน้า
เอาชื่อของมัน
ตั๋ว
เอาพ่อพ่อมันสิเตรียมก่อนบ่ให้มา บ่ได้บ่ได้ฮะโอ้ดูข้างหลังมีบ่
อืม
เอาข้างหลังมาใส่ตัวใช่ไหมไป เอาข้างหลังมาใส่ตัวเต็มพอดี ผมบอกว่าเราของรถรถคนละมองมองทีมไว้ฮะ
อืมข้างรั้วร้านนี้นะ
อืมรถของรถคน
ที่เขาเอาถึงง่ายๆ
นี่มันนี่เอ้าที่บ่เอาบ่ อยู่หลังหลังบ้านสิ โอ้ ต้นนี้ต้นนี้บ่
ใช่ ไปตลาดมาอยู่นี่ก็มีนี่
ฮะ
หน่อยนึง
ไปใส่กันเต็มพอดีที่ เอาไปทิ้งอันนี้ก็ไว้รอพิจารณาเดือนหน้าค่อยเก็บเงี้ยไหม
เอออ่ะ
ให้ลูกเขาจะเก็บไปอะไรไปสีขาวๆไปไปของยัดมัน
เก็บไปทิ้งหมดแหละถุงถึงอะไร
เออค่อยๆเก็บไปเดือนเดือนหน้าว่าเดือนเตรียมขยะเอาไหม
นั่นน่ะ หอยนั่นน่ะ <laughs> ถุงหอยน่ะ
เออ
ถุงหอยเน่านั่นน่ะเออ
หมอข้างไปก็เนาะหมอเออ หมอไปก่อน
<laughs>
ก่อนเลยหมอ
ถุงหอยเน่านี่
คนมาเก็บเรามันใส่มือมือหลังเราเขาจะเก็บไป มือเปลี่ยนเมื่อ
ได้ผักชีลาวมาจะอ่อมเนื้อ ได้เนื้อมาหนึ่งกิโล วันนี้ จะแบ่งทำแหนมเนื้อด้วย แบ่งอ่อม อันนี้เนื้อแดง อันนี้จะทำแหนม เนื้อแดงเนื้อก้อย อันนี้เนื้ออ่อม จะไว้อ่อม จ้า จึงจะทำแหนมจ้า ไว้อ่อมหรือว่าทำเนื้อแดดเดียวด้วยก็ได้ อันนี้ โอเค